รอเลย
อืม
บน
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจนะครับโอปอพารวยเพจจริงนะครับเสียโอปอนะครับผมแล้วก็ปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านพ่อสมปองที่ว่าสูตรไม่เคยหลุดนะครับผมไม่เคยหลุดอะไรคือไม่หลุดคือวิ่งนะครับ FC ครับแต่เลขจับคู่ของคุณพ่อนี่คือหลุดนะฮะเข้าแต่เลขวิ่งอย่างเดียวนะครับผมวิ่ง6นะครับแต่จะเน้นไปทาง บนนะครับบนวิ่ง 6 ของคุณพ่อก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับบางทีก็เป็นเลขจับคู่ก็เข้าก็มีนะฮะแต่เลขวิ่งพ่อยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับปีนี้นะฮะแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ FC ครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของพ่อสมปองกันครับเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีลูกเต้าสวัสดี
ค่ะ
ครับผม
เลขพ่อใส่กันนี่เนาะ
อืม
ปีหนึ่งยังไม่หลุดใช่ไหมพ่อ
โอ้ยรุดยากจะดอกเด็กล่างนี่
โอ
เด็กวิ่งนี่มัน
้
เด็กวิ่งนี่ว่าพลาดบ่ได้คูณ
บ่
ส่วนมากที่เลขของพ่อเข้าเนี่ยเป็นเลขวิ่งนะครับ
เรียกวิ่ง
ขอรอเลย บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แต่ว่าเรียกล่างบนล่างบนบนบนนี่บ่ได้คูณเด้
แต่จับคู่นี้หลุดนะพ่อเนาะ
จับคู่นี่บ่อยากแม่นบ่ได้แต่ว่าใกล้ๆให้62เลยอ่ะ
พ่อให้ 62เนาะ ตัวเดียวเนาะพ่อให้นะเออมันจับหน่อยโพดบ่ตัวเดียวโคโล
จักแล้วคือว่ามันจะได้ของเขาหลายมันบ่ได้
อืม
บ่เป็นหยังสำหรับผู้ชอบสายวิ่งหรือว่ามีสูตรอยู่แล้ว
มันมีสูตรอยู่
ก็มาคำนวณใส่กันกับ
มันมีคำนวณเนาะจับใส่กันเนาะ
พ่อสมปองได้
เพราะว่ากับมันก็เป็นจังซี่มาของวัดนะเฮาจับบ่ถือ
ครับ
แต่ว่าวิ่งบ่หลุด
อืมแต่วิ่งไม่หลุดเลย
เล ขวิ่งนี่มันบ่หลุดดอก
อืม
วิ่งหลุดยากเจ้าตัวเดียวนี่บ่พลาดจักเทื่อ หนียากนี่ล่ะ
โคโลด้วยเนาะพ่อเนาะ
อื
ค่ะเอามือนี้ลูกก็สิมาชมเลขวิ่งนะคะ
ม
ว่าพ่อสมปองจะวิ่งตัวไหนถ้าไปตรงกับเลขวิ่งของ FC ก็คอมเมนต์มา
ความมันมาใส่จับใส่กันเอาแต่ว่า
ได้เนาะมันสิได้ฮู้ว่าถือกันหลายบ่นะ
คันเดียวถ้าเรียกวิ่งไปนี่คิดว่ามันก็หลุดมือบ่ได้ดอก
เออบ่มีฟิลบ่พ่อ
เพราะว่าเรื่องนี้มันบ่เคยหลุดจักเที่ย
คักเลย อืม
เออ
คือพ่อเซียนวิ่งเลยเด้
ถ้าวิ่งเอานี่บ่หลุดเรื่อง
อืม
อืม
แต่ว่ามันบ่จำกัดหลักให้เฮาซื่อๆ
อืม
อืมเอาให้พ่อคำนวณเลยนะพ่อเนาะ
งวดที่แล้วฟันขาดแล้วเนาะ เออ
หวงหวงไหมพ่อขออนุญาตถ่ายตอนขณะทำสูตรได้ไหม
บ่พอก็บอกว่าพอบ่ห่วงเด้อพอสิบอกซื่อๆ
อ่า
อืม
คือพอเฮ็ดไปนี่ต้องไปเฮ็ดแนวมึงนะ พอสิเฮ็ดให้มึงแล้วก็ไปเฮ็ดแนวมึงเอา
เอา อ่ะเดี๋ยวพ่อจะซูมดูเนาะไม่ห่วงนะพ่อเนาะ
เออ
พ่อเอา
มันเดี๋ยวพอเฮ็ดไปก่อนเดี๋ยว
มีแนวห้องบ่
ฮะเอา
บ่ก็ได้ดอกเสียงอ้ยู่
โอ โอ้เพิ่นถนัดเฮ็ดแบบนี้
เออเอาผมขออนุญาตถ่ายนะพ่อนะ
เออ
เผื่อ FC
มันออกหกไทยเนาะมันเนาะ
อ่า
336มาหัน6อยู่ท้าย
เออบ่เดี๋ยวสิจับเอาสองตัวนึงดอก
เอา FC ดูเอานะครับ
ใจเย็นๆ
อืม ใจเย็นๆ FC ว่ะ
ว่ามันกับแม่กับพ่อใช้กันก็คือฟัง อืมเดี๋ยววันหน้าวันนี้ล่ะ
เลขงวดนี้ ล่างนี่ให้0กับ4เด้อ
วิ่งเหรอครับพ่อ
เลขวิ่งให้0กับ4ล่าง หลักบ่จำกัดหลักคือเลขล่างสองตัวนี้
0กับ 4
ถ้ามักตัวใดก็จับใส่
วิ่ง0กับ4นะครับล่างใช่ไหมพ่อ
ล่างพอที่เขียนไว้ให้
อืม
ล่าง
ครับผม
แต่ลูกที่เฮ็ดตามเบิ่งเด้อ
เอา
เฮ็ดลักษณะคืออันนี้แหละ
อ่า
เพราะว่าสองตัวท้ายมันสิมาเป็นล่างทุกงวด
เอาพอนิ่งๆเนี่ยพ่อมันมองไม่เห็น
พ่อหันมาทางนี้เออ
เออพอเออ
เดี๋ยวสิจับ
อันนี้เลขลักมันบ่
นี่หลักที่ว่ามันออกไปแล้ว
ครับ
อืม
คือเขาจับเอาสองตัวได้มูเหรอ
พ่ออธิบายให้ฟัง
อืม
มีเลขหลักมี7มี8มี9มี
คือ
พ่อนิ่งๆแล้วพ่อ
0 แล้วก็1 2 3 4ให้จับแบบใดพ่อบัด
จับคือเขาจับสองตัวที่ท้ายมูนี่เป็นเลขล่างมาปั๊บเลย
0 4คือเป็นเลขวิ่ง
เลขวิ่งมามันเป็นเลขล่าง
อ
แต่ว่าเลขบนนี่มันจะอยู่ในนี่แหละเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าเลขอยู่นี่มันที่บนตัวนึง
ื ม อันนี้สูตรล่างบ่
อันนี้สูตรล่างสองตัวนี่
โอ้เอาจังสี่จับเลขล่างก่อน
จำไว้นะ จับเลขล่างก่อนเพราะเลขล่างมันจะออกมาลักษณะนี้อยู่สี่นะ
จ้า จ้าจับเลยค่ะพ่อ
อืม เอาพ่อจับเลยก็ได้พ่อ
นี่เป็นเลขล่าง
อืม
ถ้าเลขบนนี่มันสิติดตัวนึงอยู่นี่นี่อยู่
อืม
อืมอืมจับล่าง
เลขบนนี่มันอาจจะเป็นหลักหน่วยหรือหลักใดเขาก็จับเอาเอง
ครับเอา FC ดูเอานะครับเนาะ
เพราะว่าเลขอยู่นี่ เลขนี่ถ้ามันมาอันสี่มันจะไม่วิ่ง2กับ4มั้ง4กับ2นะ เลขบน แต่พอบนมี4กับ2ตัวนี้ก็ต้องว่าบนตัวนึงเพราะว่าเลขบนต้องมา2นะ
ไหนพ่อเอา
จำไว้ เลขบนทางมาก็มา 2 เลข
แล้วนิ่งๆนะพ่อเดี๋ยว
บ่มีสิทธิ์จะมา4หรอก
ให้ลูกซูมแผ่นกล้องไปหาก่อนพอนิ่งๆนะครับนิ่งๆนะฮะ บนคือวิ่งสองใช่ไหมพ่อ
บนวิ่ง2วัน
บนวิ่งสอง
ล่างนี่ขึ้นว่าเลข0นี่แต่ว่าเลขเป็น4นี่ครับ มันก็สงสัยอยู่ดอกแต่ว่าคันสิมา หาตัวใส่เอาเลขล่างมันบ่ผิดจักเที่ย แต่ว่าเลขบนมันก็บ่ค่อยผิดดอกถืออยู่
ล่างก็คือ0กับ4ใช่ไหมพ่อ
ล่างนี่0กับ4 เลขบนนี่คือ2กับ4เพราะว่าเลขที่มา2ดีกว่า4
อื ม ครับ อืม
เพราะว่าเลขที่มันเป็นลักษณะนี้
ครับ
เดี๋ยวที่ว่ามันเป็นตรงนึงนี่ คืองวดนี้แล้วนี่นะงวดนี้งวดนี้มาแล้วนี่
จะจับคู่ให้เลยใช่ไหมพ่อ
บ่ที่ว่าเฮาสิย้อนให้เบิ่งว่า พอสิบอกว่าเลขนี่ติดอยู่นี่บนตัวนึงล่างตัวนึงเห็นบ่ มันสิเป็นสี่คู่งวดจังซี่นะ
ครับเอาพ่อจับคู่ให้หน่อยได้ไหมครับ
มันสิมีหม้องเอาอยู่ เดี๋ยวสิจับคู่ให้เบิ่งมัน
ครับผม
ถ้าเลข2มานี่มันสิเป็น2 3
ครับ
27
อืม
29แต่ว่ากลับตัวเอาอย่างนะห้าเทียมันว่ามันหลักสิบ
บนใช่ไหมพ่อชุดนี้
บนเพราะหลักบน
อืม
อยู่นี่มันจะติดบนนี่สิละสิ
ครับ
ตามนี้ใช่ไหม ถ้ามันสิเปลี่ยนมันสิเป็นหลักหน่วยละช่วงว่ามันสิเป็นหลักหน่วยอยู่ มันเคยมาสิไปอาจจะเป็นหลักหน่วยดูก็เป็นหลักสิบ
ครับ
ถ้าหัวตาไว้หัวบอกกลับเอาเอง
ครับ
นะ
แล้วล่างแล้วพ่อกับ
พอเลขล่างนี่
ครับ
มันสิจำง่ายอยู่ดอก เลขล่างมันสิจำง่ายกว่ากันอยู่
พ่อแยกหน่อยนะครับพ่อบน
แยกเลยคือว่าแยกมานี่
อืม ขีดไว้เลยพ่อเดี๋ยวมันจะ
เลขล่างนี่มันจะมี0 0 5
ครับ
0 9
ครับ
0 7นี่ก็จะถือว่าระวัง7กับ1 0 9 0 6 0 3 2 3 4จะเป็น07ก็ได้อยู่เนาะเลขก็ได้07 08แต่พอล่างนะเลขหลักศูนย์นะ
ครับผม
พอที่เขียนให้ล่าง นี่มันจะเป็นสูตรล่างของเขา
ไหนพ่อ นิ่งๆนะพ่อ แม่ถอยนิดนึงครับพ่อเออนั่นแหละครับ
มันจะเป็นสูตรล่างเขาจัดหน่อยตัวมันจะบ่ถือ
23 27 29นี่คือบนนะพ่อเนาะ
บน
ครับส่วน05 09 07 08นี่คือล่างใช่ไหมครับ
ล่าง มันจะสี่หางล่าง
อืม
ถ้าเอาตัวเดียวมันจะบ่อยู่
ครับคำนวณให้แบบสดๆกลับด้วยไหมพ่อกลับด้วยไหม
ครับ แต่ว่าเลขล่างมันบ่ได้กลับดอกงวดนี่
งวดละเลขล่างไม่ต้องกลับ
เลขล่างไม่ต้องกลับดอกเลขงวดมันอาจจะเป็นหลักสิบเป็นหลักเลขศูนย์
โอ้แต่บนกลับด้วย
แต่ว่าผู้มาก็ตากลับบอกห้าเทียมมันแม่นนะ
ครับ
เพราะว่าเลขมันจะเป็นลักษณะนี้
อืมเนาะ
ลูกที่จำได้ว่า
FC แคปหน้าจอไว้นะครับ
เลขที่มันออกงวดก่อนๆนี่มันออกกัน มันออก96วะ
ครับ
มันออก36วะ
อืม
มันจะออก36 6มันจะอยู่ท้ายหมู่ มันออกมาปั๊บเลข6มันจะมีมันเลขมันจะมา0กับ4 มันออก60
ครับ อืมเอาลงก่อนก็ได้พ่อ
มันออก90 บนออก60ล่างเห็นไหม
ครับผม
เลขลักษณะมันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม
ครับ
เข้าใจป่ะ
อืมเข้าใจอยู่ครับพ่อ
มันจะเป็นลักษณะนี้
ต้องเลขออกแล้วจังมาคำนวณเนาะ
เรียกออกแล้วทั้งที่จักถ้าเฮาบ่รู้จักตัวท้ายบนมันสิบ่ถือเด้
อืมครับ
เพราะเฮาต้องจับเลขตัวบนมาก่อนมันก็จะรู้จัก
ครับผม
ที่มันนึงกันละที่มันออก03
ครับ
3มี4 5 6 7 8 9 0 1 1 กับ7 มันก็ออกมาล่างนี่แหละสองตัว
อืม ครับ
มันจะออกล่างทุกหมด
อืม โอ้ครับเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
แนวทาง
เดี๋ยวเราจะมาย้ำอีกรอบนึงนะพ่อเนาะ
04คือกัน4 5 6 7 8 8แล้วก็9 0 1 2ถ้าห้องมันดอกมันจับใครก็ได้ก็ต้องใช้มันออก
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพ่อสมปองนะครับผมชุด 1ปียังไม่หลุดนะครับส่วนมากจะเป็นเลขวิ่งนะครับ FC ครับบางทีต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าเพราะว่าเลขจับคู่ก็หลุดนะครับ
ห้างเดียวมันออกเพื่อมัน คือเลขวิ่งมันสิบ่หลุดลง
FC ครับ นะฮะส่วนมากของพ่อเนี่ยจะเข้าเลขวิ่งนะครับผม คือพ่อก็ทำให้สดๆบางทีมันก็เข้าจับคู่ก็มีบ้างนะครับแต่เลขวิ่งพ่อบอกว่ายังไม่เคยหลุดสักทีนะครับงวดที่แล้วก็วิ่ง6นะครับวิ่ง6กับวิ่ง 2ประมาณนี้แหละครับ
เลข ที่กับสองครับเป็นเลขล่างเป็นเลขบน
ก็ พ่อก็เล่าให้ฟังนะครับ FC วันนี้ก็คำนวณให้
เลขที่ล่างที่เป็นที่ไว้หรอกสองเป็นก็เป็นสอง
เห็นกันสดๆเลยนะครับเนาะครับยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทางช่องก็เสนอไว้
แต่ว่าเลขวิ่งมันมาแล้วกัน แต่ว่าธรรมดามันสิออกมา คือเลขคำนวณเป็น 1 2 3 4 มันวิ่งตัวนึงอยู่แล้วมัน
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขอ่ะมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ FC ครับ
ธรรมดามันจะมาสองอยู่แล้ว เลขมันมาสี่หรอก
ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเนาะเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ
วิเคราะห์ไปเบิ่ง
ส่วนมากของพ่อเนี่ยอย่าลืมนะครับเป็นเลขวิ่งนะฮะเป็นเลขวิ่งเน้นแต่วิ่งนะครับเอายังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ที่คนก่อนมันคืออันนี้ มัน 4 5 6 7 เนี่ยเลขมี 6แล้วก็มี7